สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ วันนี้เราจะพาทุกคนมาปอกลูกทับทิมกันนะคะ Pomegranate นะ uh, how to fill up pomegranate อันดับแรกนะคะ อันนี้คือก้นของเขาใช่ไหม อันนี้คือจุกของเขาใช่ปะคือไอภาษาอีสานก็ขวนนะเนาะพ่อแม่พี่น้อง เออตัวนี้นะคะไอ้นี่คือก้นของเขาเนาะ ให้เราคว้านนะคะ ตามขอบนี้เนาะ
Yeah, mommy.
Cut
Mommy, mommy, mommy.
around this side. Look at this one and cut around this side. Yes, honey. Okay. ก็
You
ใช้มีดตัดนะคะ คว้านตรงนี้เลยเนาะ อย่างนี้เลยนะคะทุกคน Do like this. Open. เปิดเขาขึ้นมานะคะ ดึงเขาขึ้นมานะ บางคนถามนะคะ เนื้อข้างในทับทิมเป็นสีอะไร เป็นสีนี้นะคะทุกคน สีทับทิมค่ะ สีแดงทับทิมนะคะ อันนี้เป็นทับทิมของอเมริกานะคะ ทับทิมแคลิฟอร์เนียเนาะ
Yeah.
จะสังเกตว่าจะเห็นลายของเขานะคะ You see the line and and then you cut the, follow the line. Okay. ก็จะตัดตามลายของเขาเลยนะคะ จะเห็นแบบชั้นใยของเขาใช่ไหม ก็ปอกตามลายของเขาเลยนะคะ
Yes,
นะคะ My daughter
Mommy.
เขาอยากกินนะคะ อารมณ์ดี
Yeah.
Can you get down, honey? Cut follow the line. You see that line? Cut follow the line. You see the line inside? Cut follow the line.
No.
เห็นลายข้างในไหมคะ ตัดตามลายเลยค่ะทุกคน เพราะคือเปลือกใยนะคะ คือเปลือกใยที่ห่อหุ้มอยู่นะคะ แล้วจากนั้นนะคะ ก็ค่อยๆแกะดูลายนี้ Just slow. Don't go hard. If you go hard, it break it.
ใจเย็นๆนะคะทุกคน ถ้าทำใจร้อนจะไม่เห็นความสวยนะ Come down and you cut it and you break it down. It's slow. And then down. Take in the middle out. You see like this. You see? แล้วก็จะเห็นความสวยของเขานะคะ ดึงใยของเขาออกเนาะทุกคน เวลากินก็จะง่ายขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ Yes. ดึงใยของเขาออกนะคะ Take this มาแล้ว You will see a little hand pick up. My daughter, she loved that. เห็นไหมคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะทำได้นะคะ ปอกง่ายๆค่ะ ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะ Thank you for you guys supporting us. Thank you very much. I hope you guys have good day. ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะ I hope you guys can feel like this. Feel pomegranate like this. You see? It's like a flower. It's like a lotus flower. It's like a rose flower. Say bye to everyone.
Bye bye.